เป็นโควิดเปล่า
ทะเลของฉัน ท้องฟ้าสีคราม คลื่นลมที่พัด แสงจันทร์ยามค่ำคืนนา นา นานา นา นา นา
ตรงนี้คือช่องแคบมะละกา
ใครมันจะไปคิดวะ ว่าวันหนึ่ง จะมีโอกาสได้ล่องเรือกลางมหาสมุทร ผ่านช่องแคบมะละกาเลยนะเว้ย เรือกำลังแล่นฝ่ามรสุมลมฝนเล็กๆอยู่กลางทะเล ทำให้ผมนึกถึง ฉากล่องแพกลางมหาสมุทร ในหนังเรื่อง Cast Away ของทอมแฮงค์ มันรู้สึกหดหู่ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อพายุฝนสงบลง พื้นมหาสมุทรกลายเป็นสองสี สวยแปลกตาและคงจะตรึงใจผมไปอีกนานแสนนาน นึกย้อนดูอีกที นี่ผมกำลังตกหลุมรักที่นี่ไปซะแล้ว สามวันสองคืนที่แสนสวยงามบนเกาะพยามที่เราเกือบจะทิ้งแพลนนี้ไปแล้วเมื่อสามวันก่อน หลังจากที่เราเกือบพลาดเรือเมล์ที่จองไว้เพราะคงไปไม่ทันเวลา และคงต้องเสียค่าตั๋วไปแบบฟรีๆ แต่ด้วยสัญชาตญาณการเป็นนักต่อรองของผม ยังทำให้เราได้ไปต่อ สองชั่วโมงจากท่าเรือระนองไปยังเกาะพยาม อาจจะดูนานมาก แต่มันกลับเป็นสองชั่วโมงที่มีแต่ความตื่นตาตื่นใจ เมื่อเรือได้แล่นออกไปในผืนมหาสมุทรที่แสนจะกว้างใหญ่ ปลายทางความหวังคือความสวยงาม ที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อน
เช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้
เที่ยวเกาะพยาม พาหนะที่จำเป็นคือมอเตอร์ไซค์ เราเช่ากันวันละสองร้อยบาท ระหว่างสองข้างทางจะเต็มไปด้วยต้นกาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์พืชขึ้นชื่อของที่นี่ ที่นี่คือ อ่าวใหญ่ มันกว้างใหญ่สมชื่อจริงๆ คลื่นลูกใหญ่และยาวสุดตา จากข้อมูลที่ผมได้ยินมา เกาะพยาม คือสวรรค์ของนักเล่นเซิร์ฟที่หนึ่งของเมืองไทยเช่นกัน ไอแดดตอนบ่ายแก่ๆในเดือนเมษายนยังคงร้อนแรง แม้ตอนนี้ผมจะมีความสุขกับการเดินถ่ายรูป แต่ก็ต้องเดินหาร่มเหมาะๆนั่งมองทะเลไปพลางๆ ลมทะเลเย็นๆเริ่มทำหน้าที่คอยพัดโบกกระทบใบหน้าผมได้คลายร้อนได้อยู่บ้าง และถ้าฟังให้ดีในตอนนี้ฝูงจักจั่นเรไร พวกมันกำลังบรรเลงเพลงออเคสตรา สอดผสานเสียงคลื่นที่ซัดสาดเป็นจังหวะ หาฟังที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เหลือบมองไปบนหาดทราย นอกจากเจ้าปูลมที่วิ่งไวอย่างกับลมสมชื่อแล้ว ยังมีน้องปูเสฉวน กับชุดหอยแฟนซีของเขา ที่กำลังซ้อมเดินแคทวอล์กอย่างเขินอาย น้องหมาทะเลผู้พิทักษ์เกาะออกมาทักทายต้อนรับผม จนตอนนี้ผมรู้สึกกลายเป็นแขก วี ไอ พี ของเกาะนี้ไปแล้วสามวันสองคืน คือเวลาพักผ่อนของเราที่นี่ และอาจจะเป็นสามวันสองคืนในสามหมื่นกว่าวัน และช่วงหนึ่งในชีวิตของผมที่จะจดจำไปแสนนาน การขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวชมอ่าวต่างๆบนเกาะนี้ เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวทุกคน ต้องทำ เพราะที่นี่ มีอ่าวสวยๆที่อยู่ไม่ไกลมากนัก ตรงนี้คืออ่าวเขาควาย นอกจากผู้ชายตัวเล็กๆอย่างผม ที่เดินถือกล้องวนไปวนมา ยังมีอีกหลายชีวิต ที่กำลังเรียนรู้ การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุล ผมกำลังทำตัวเอง ให้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ ที่พร้อมจะชาร์จแบตอย่างเต็มที่ เคลียร์ข้อมูลขยะที่ไม่จำเป็น ทิ้งลงทะเล ในอ่าวกวางปีบตรงนี้ และเปิดกล่องรับความทรงจำที่แสนสวยงาม รอบๆตัวผมเข้าไปแทน และหวังจะเก็บไว้ ใช้เป็นแรงบันดาลใจ ให้ชีวิตในวันต่อๆไป
อ้าวมันเห็นเรามายืนอยู่มันมาแล้วเว้ย โอ้ยมันกินอาหาร ทำไมน่ารักจังอ่ะ ฮะ มาทักทายเราเฉย เป็นโควิดเปล่า เป็นโควิดไหม โห อยู่ตัวเดียว กินเยอะจัง กินลิโพหลายขวดเลยมึง สบาย สบาย
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร อะไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหวขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะมีแค่คุณคนเดียว Oh no
แสงแดดวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะกลับขึ้นฝั่งในวันนี้ ยังคงร้อนแรงเช่นเดิม ผมนอนดูแสงแดดเต้นระบำกับผิวน้ำทะเล และลองปลดปล่อยพันธนาการบ้าๆบอๆจากสิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้า แม้ตอนนี้ผมได้พาชีวิตของตัวเอง ก้าวข้ามผ่านสิ่งเดิมๆ เพื่อพบเจอคนแปลกหน้า และค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่หนึ่งคำถามที่ผมยังติดใจอยู่ตลอดเวลา อกหักต้องมาทะเล เสียใจต้องมาทะเล ใครกันนะที่เป็นคนตั้ง topic นี้ขึ้นมา ทะเลมันจะเยียวยาทุกสิ่งได้จริงหรือเปล่า ทะเลของฉัน ท้องฟ้าสีคราม คลื่นลมที่พัดแสงจันทร์ยามค่ คืนนา นา นานา นา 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 นา